อ่ามาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายแล้วนะนักเรียนก็คือนิโรธ นิโรธนั้นก็คือความดับทุกข์ ความดับทุกข์นี้ก็คือ ธรรมที่ควรบรรลุนะนักเรียน เป็นอย่างไรมาดูกัน มันก็จะมีความสุขสอง สองอะไร สองประการนั่นเองนะคะ ความสุข ทำให้ทุกข์นั้นดับไป เหมือนคำคมที่ว่าแค่ไม่ทุกข์ก็สุขแล้วมันจริงเลยนะนักเรียน อ่า จุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนานะ ก็คือการไปนิพพานก็คือการพ้นทุกข์นั่นเองนะนักเรียน ก็จะแบ่งเป็นสามิสุข เอียงหวา แบบหนึ่ง อ่ะ มา มีเสียงเพลงช่วยละ มา ต่อนะนักเรียน ก็คือความสุขทางวัตถุ ก็จะได้รับโดยประสาทสัมผัสทั้งห้าที่เรากล่าวมาแล้วเนาะ ประสาทสัมผัสก็มีตา หู ลิ้น จมูก กายนะ มีทั้งห้าอย่างนะ โอ้โห เจ้ย เจ้ยมาแล้วจ้า ก็คือการกินอาหารที่อร่อย มันก็คือการ ได้รับประสาทสัมผัสทั้งห้านั่นคือคือการริมรสเนาะ ต่อไป อ๋อ โอ้ โอ้ ฟัง ฟังเพลง อ่า อ่ะ มาต่อกันดีกว่า มาฟังเพลงเพลินนะ ฟังเพลงไพเราะเราก็มีความสุขเนาะ จากหูฟัง จากหูของเรานะ ได้เสียง ได้ยินเสียงนะ และสุดท้าย อืม ชื่นใจ เนี้ยก็คือ เราได้กลิ่น เราก็จะใช้จมูกเพื่อดมกลิ่นนะ พอได้กลิ่นหอมเราก็จะชื่นใจ แต่ถ้าเป็นโควิดแล้วเราจะไม่ได้กลิ่นนะ นักเรียนเราจะไม่ได้กลิ่น เพราะฉะนั้นรักษาตัวกันให้ดีๆนะ อ่า ฝากไว้ให้คิดจ้ะ ไปต่อจ้ะ ต่อไป นิรามิสุข อะไรอีกอะ มา ก็คือความสุขทางใจ เมื่อกี้ความสุขทางกายนะ อันเนี้ยความสุขทางใจ ทางกายก็จะมีหู ตา ลิ้น จมูก กาย มีห้าอย่าง ส่วนอันเนี้ยความสุขทางใจ ใจล้วนๆเลย นะ ไม่อิงกับวัตถุภายนอกใดๆ อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย เป็นภาพของครอบครัวใช่ไหมนักเรียน ก็คือ ได้รับความรักจากครอบครัวนะ แล้วก็ อันนี้คืออะไร การ ภาพที่สองคือการนั่ง นั่งสมาธิ ก็ทำให้เรามีความสุขทางใจนะ ก็คือจิตใจนั้นจะสงบเนาะ ต่อไป อันนี้สูงสุดของพระพุทธศาสนาเลยก็คือ นิพพาน นิพพานก็คือไม่มาเวียนว่ายตายเกิดแล้ว อย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยก็ได้ไปสู่นิพพานเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะนักเรียนโจทย์นี้นักเรียนไม่ต้องนะ อ่า ต่อไป แนวทางการดับทุกข์หรือเรียกว่า มรรค เป็นธรรมที่ควรเจริญ มรรคนั้นมีองค์แปดนะนักเรียน บุพนิมิตของมัชฌิมาปฏิปทา นั่นคืออะไรก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อน หรือว่าทางสายกลาง ทางสายกลางเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาพระพุทธเจ้า ได้ค้นพบทางสายกลางนี้คือไม่ตึงไปไม่หย่อนไปก็คือเดินทางสายกลางนะนักเรียน ก็คือ เมื่อปฏิบัติตามก็จะเกิด ปัญญา ก็จะ คนที่จะช่วยให้เราปฏิบัติได้นั้น คนแรกนั้นก็คือกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรนั้นเป็นใคร การที่เรามีมิตรที่ดีก็จะนำไปสู่มัชฌิมาปฏิปทาได้นะคะ นี่เห็นไหม เราและนาย โอ้อย่าร้องเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ ก็คือมีเพื่อนที่ดีก็จะนำไปสู่หนทางที่ดีนะ กัลยาณมิตรที่ดี น่ารักเป็นกันเอง น่าเคารพ รู้จักชี้แจงให้เข้าใจแล้วก็อดทนรับฟัง แถลงเรื่องล้ำลึกได้ก็คือตักเตือนได้ แล้วก็ไม่ชักจูงไปในทางเสื่อมนี้เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะนักเรียน ต่อไปเรื่องโยนิโสมนสิการ มันเป็นยังไงเอ่ย ก็คือ การคิด อย่าง ถูกวิธีถูกต้อง ซึ่งจะนำไปสู่การเกิดปัญญาที่ดีได้นั่นเองนะนักเรียน โยนิโสมนสิการนี้มีทั้งหมด สิบ วิธีในการคิดนะ มันคือความคิดนะ เรื่องการโยนิโสมนสิการเนี่ยนะ อันแรกเลยก็คิดถึงคุณค่าแท้คุณค่าเทียม อันที่สองคิดถึงคุณคิดถึงโทษ แล้วก็หาทางออก อันที่สามคิดแบบปลุกเร้าคุณธรรมเป็นต้นนะคะ เราก็จะจบแค่นี้ก่อนเนาะ